สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
แป๊บนึงเลย
แป๊บหนึ่งเด้อว่าซั่น
สวัสดีจ้า
น้องอิ๋วยังไม่ได้อวยพรวันเกิดพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย
เกิด
ไปเกิดอะ
เอาแม่เอาแม่น้องอิ๋วยังไม่ได้อวยพรปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวค่อยไปอวยพรในช่องน้องอิ๋วด้วยจ้าแม่พี่น้องเมื่อนี้บ่ค่อยสบายปานใดเมื่อคืนดีนักไปหน่อย
คุณน่าใครท่านเห็นเนี่ยเมื่อคืนนี้
เจ็บตา เจ็บตาจ้า
นะ
ตื่นเช้ามาเจ็บตาเลย
อืม
คือฟิล์มรักปีขุมตาไหมนะ
สวัสดีครับ
วันนี้เขาก็สิ
พากันมาห่อขนมเทียนจ้ะไว้ไปวัดเมื่ออื่นเมื่ออื่นวันที่สองเนาะแต่การยังเป็นต้นปีอยู่ มือนี่ตื่นบ่ทันพี่น้องเอ้ย
คนทำบุญโกงเข่าดี
บะหมู่บ้านสติ๊กเพิ่นเฮ็ดบุญกองเข่านำมื้อแรงกับมีระวงชาวบ้านอีก
หนึ่งวันเนาะ
เมื่อคืนนะหันเพิ่นเอ็ดบุญ บุญคือกันเมื่อคืนนี่กะ
แต่ว่า
เพิ่นเอ็ดอีหยังถวายวัดบุญนี่ แต่ว่าก็ไปร่วมบุญในการมีรำวงชาวบ้านสติ๊กก็ไปเหมาสองเพลงทำบุญน้ำเพิ่นอยู่สองสามเพลงฟ้อนหลายเพลงอยู่ของเหมาสองเพลง <coughs> แล้วแต่จิตศรัทธาเฮาดอกว่าว่าเฮาสิเอากี่เพลงแล้วแต่ว่าเฮาสิทำบุญเท่าใด
เพลงเดียวก็ได้สามพันก็ได้เพลงเดียว
แม่นเอาเพลงเดียวเพลงละห้าพันก็ได้ไปนะสติ๊กหาสองเพลงสองร้อยเพลงละร้อย <laughs> มือนี่มือแรงนี่ไปอีกมือแรงนี่
เดียวอีกมือแรงกันเลยนะ
มือแรงนี่ทำบุญอีกมือแรงนี่จ้ะ
ยอมไว้ยอมไว้มือแรงนำ
เออ มันมีหลายคืนได้สะเออ เอาขอเพลงละร้อยละร้อยมือแรงขอจักสามเพลง เพลงหยังแน่ว่าไป เอาห่างเครื่องเขาก็พกไปเองเด้อ
ไม่ได้ไปจ้างทางเพิ่นดอก
พี่น้องคอมเมนต์วานนี้ป้าตุ่มสติ๊กสต๊อกสู้เขาอ่ะสารอืมอย่ายอม
อย่ายอม สามพี่น้อง
โอ้ สู้บ่ได้พี่น้องเอ้ยลีลาเพิ่นเด็ดกว่า
ต้องยอมให้เมียแม่ผู้ใหญ่เอ้ยแม่เมียผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> นี่ ลูกสาวบ้านนี้ห่อขนมเทียนเป็นเด้อ
จีบได้นะ
จีบได้นะ โสดอยู่นะ
โสด
คนโตนี่เด็กผู้ใหญ่คนหมู่
ขนมจีบก็ขายนะวะ
เออ
นะสาวคนโตคารมคมคาย
คนกลางห่อ อันนี้เด็
คนเล็กบ่
คนเล็กเน้นอย่างนี้เพิ่งออกจากอันนั้นได้คนเล็กออกจากถ้ำได้
เอา
เอา
ขนมเทียนนางชอบ
เผาเจ้าของ
นางชอบห่อ
จีจี้อย่าเห่าอย่าเห่า
เราก่อนทำกินกันส่งแม่ลูกกับเพื่อนนี่แหละห่อให้น้องอันดานี่ห่อให้งามบ่งามบ่ลูกห่ออย่างเดียวน้องอันดาแม่ห่อบ่เป็นได้สะ
กินได้ก็กินกิน
เอ็ดเป็นเบิดทุกอย่างยกเว้นตอนห่อ
กินไม่ได้ก็กินคือเก่า กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินคือเก่าเนาะดาเนาะ
ซอยกันบ่ฟิล์มกับดังไฟผู้บ่าวเคนกะบ่าวเคนไปลักใบตองอยู่พี่น้องผู้
เรื่องน้องอิวห่อ อยากเห็นบ่ว่างามเนี่ย อยากเห็นเด้อค่ะ
แม่กำลังถ่ายพ่อไปลักใบตองเพิ่นอยู่
ไฮโซพวกนี้
โอ้ยอยากโซ
โซเนี่ยโซเนี่ยเพิ่นจากโซหน
เด้
สิใด
ห่อห่อ
นี่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
ที่ใด
นี่ของอันนี้ของน้องอิวเด้อนี่
อะไรอยู่นี่ ของกันได้ยังบ่ขึ้น
เป็นได
อืม สวยสวย
สวย
สวยบ่พี่น้องนั่นดิ
สวยเด้อ
สวย
ของมันดานี่แบบ
ให้เบิ่งดู
อืม
อันนี้นี่ของน้องอันดาห่อ
นี่ดีของมัน
นี่นะมันนะมันหยิบอันงามๆเลยน่า
นี่ดี เออ
แล้วมันมีอันงามให้สู
บอมก็งามสุกอันอยู่เด้นี่เด้งามสุกอัน
เออเอาห่อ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 นี่ถ่ายอยู่นี่ถ่ายมือน้องอันดาอยู่นี่
นี่นี่ นี่ดิงามสุอันของน้องมันดาก็ได้
เออเฮ็ดไปวัดลูก กินแน่ไปวัดแน่
คือสัตว์หนาจะได้งามๆ
มืออื่น มือเป็นมือถวายไอ้บุญกองข้าวเพื่อนว่ามือถวายมือ
แต่ว่าอยากงามซานี่ถือเลขนะจะไปสัญญกรรม
อืม
เอา
เกิดได้ชาติเดียวนี่แหละ
เอาก็ให้เกิดน้ำแน่สัตว์หนาก็ได้
เกิดสนาเป็น
บ่เอาบ่
บ่มีจริง
เกิดสนาจักเป็นหยังแหละติ
ชาติหน้าบ่มีจริงเออ
จำเจ้าของบ่ได้
เอ็ดหยังก็เอ็ดชาตินี้โลดสิงามก็งามชาตินี้ สิม่วนก็ม่วนชาตินี้
สิรวยก็รวยชาตินี้เอา
สิรวยก็รวยชาตินี้ ชาติหน้าบ่มีจริงบ่รู้
บ่รู้
มีแต่เพิ่นเว้าแหล้วเอาจริง ๆ แล้วก็คือ ตายแล้วก็ตายเลยหั่นแหละ ตายบ่รู้วิญญาณมีจริงหรือบ่ถ้ามีก็จักได้เกิดอีหรือบ่แต่เฮาก็เว้ากันว่าเอ็ดบุญหลายเกิดชาติหน้าสิโน่นนี่นั่น แต่ความเป็นจริงแล้วค่ะจักสิมีหรือบ่ชาติหน้าทั้งหมดทั้งมวลเอ็ดหยังก็เอ็ดชาตินี้แหละเอ็ดดีเอ็ดชั่วก็ได้
เอ็ดไว้ก่อน
<laughs> เอ็ดได้ชาติเดียวนี่แหละ
เฮ็ดดีก็ได้ดีซานี้
แต่ที่นี่เอ็ดดีไว้หั่นแหละวะ
เฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วซานี้
นั่นแหละเอ็ดชั่วก็ได้ชั่วชาตินี้แหละบ่ฮอดชาติหน้าอีหลีเป็นกรรมตามติดจรวด
ติดจรวดสิ
ดีก็เห็นชาตินี้ชั่วก็เห็นชาตินี้
เน้นๆใส่ได้นี่อัดเขาเต็มที่เลย
อืม มีสองทั้งเค็มทั้งหวาน
เอ้ยทำเยอะๆ
แต่หวานเนี่ยฮะสิบ่นั่นปานใดเพราะว่าเฮาบ่มี
ข้าวแห้ง
เออเฮาบ่มีมะพร้าวเพิ่นว่ามะพร้าวห้าวเนาะอันเฮาบ่มีนี่เฮามีแต่มะพร้าวแก่เลย หาบ่ได้อีหลีมะพร้าวห้าวหาซื้อก็บ่ได้หาต้นก็บ่มี ก็เลยเอามะพร้าวแก่หามาขูด เอ็ดใส่หวาน แต่มันจักสิแซ่บส่ำใดก็กินได้อยู่ดอกหวะแต่ว่านี่ใส่ใส่เค็มใส่ถั่วเหลืองอืมช่วยกันห่อนะตัดใบตอง เอาห่อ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 แล้วเดี๋ยวถ่ายอีกทีตอนสุกเนาะมาเบิ่งตอนสุกว่ารสชาติสิแซ่บขนาดใดใส่ห่อมากินลืมเบิ่งเอาถ้าสาธิตให้เบิ่งนี่ดูว่าเขาห่อกันแนวใดเอาพับพับถ่ายแต่มือทั้งสองพี่น้องเลย
เลือกใบตองงามๆคือคนก็เด้อ
อืม ใบตองมีส่วน
เอาตอง
ในการห่อใบตองบ่งามกะห่อออกมาได้บ่งามเด้
นี่เด้ เอ็ดให้ตูดแหลมๆเห็นแน่ม้วนโอ้ย
ใบตองนี่เสร็จเรียบร้อยเลยเด้อทำความสะอาดเรียบร้อย
กิ้งน้ำมันด้วยจ้ะพี่น้อง จะได้บ่ติดใบตองเวลาเรากิน
แม่นน้ำมันพืชปะตุ่มห่อปะตุ่มปั้นเค็มขี้มือผู้เดียวพอ
อืม
ว่าแต่เค็มใส่ว่าแต่เค็มใส่
ว่าจะใส่เข้มนั่นไหนได้มือเข้ม
เออ เออ
เอ อืม
ว่าจะใส่เค็มใส่เค็มนี่ได้นี่เค็มบ่
เออ เข็มมือนี่แหละแม่นบ่
มันแตก
โอ้ยเราก็เอาไปหั่นอีกทีเนาะว่าง่ายก็เรายังสิเป็นหนึ่งอยู่ดอก
มัน
มือเรา
ต้องรอ
แตก
ก็ล้างทุกครั้ง เวลาเราเซ็ตกับข้าว
ถ้าพาเอาอันไหนกัน
เลดเมนู
อ้าวเอาออกไหม
เอา
เปลี่ยน
นี่ค่ะ
เฮ้ยย่านกล้องหรือเปล่าว่าใบตองนี้พอจะโชว์สาธิตปุ๊บแตกปั๊บหลุด
อืม อันดีเดี๋ยวได้แล้วอืม
นี่ให้พี่น้องอ๋อเป็นนะ สวยด้วย
อืม
ลงไป
ไปบ้านไปเมืองน้ำเพิ่นได้อยู่ถ้าเฮาห่อข้าวต้มเป็น
ไม่ตรงบ่น้อยโพดบ่ลูก
ได้คือเก่า
ห่อเป็นเบิดห่อแบบอันนั้นก็ห่อเป็น ง่ายอยู่ห่อแบบนั้นนะห่อตองกล้วยค่ะ
ห่อต้ม
เออห่อข้าวต้มกล้วยบ่ผิดจ้ะ
ห่อตองกล้วยอันนี้ก็ตองหยังนี่
ตองกล้วยคือกันนั่นแหละอืม
ต้องเต้ยบ่นี่
ห่อข้าวข้าวต้มกล้วย แต่อันนี้ห่อขนมเทียนเราต้องใช้
มันไม่เข้านะ
ใบใบตองมันใหญ่กว่า แป้ง
น้อย
เออ ใบตองน้อยกว่าแป้ง
ได้คือเก่าให้มัน
เอาโลดบ่งามก็อย่า
ยัดเข้าไปโลด
อืม
อันใดงามจังเงือกเอาไปวัด
แม่นอันใดบ่นั่นเราก็เลือกกิน
กิน
อันใดบ่งามเราก็แยกออกมาไว้กินเองห่อใดที่สวยเราก็ไว้ไปวัดอันใดที่ไปวัดเราก็เลือกสวยๆแหน่
เวลาเฮานึ่งเนี่ยเพิ่นอยากชวนมากเพิ่นอยากเละตุ้มเป๊ะไป
บ่เป็น
อืม
ได้
หยัง
เราก็เฮ็ดสองชั้นเลยเรามีซึ่งสองอันห่อๆๆ
คือเก่า
มีเรื่องแล้ว <laughs> สุกหรือยัง โอ้ยควันฉุยเลย
สุกแล้ว เพราะว่าเอาไปชิมแล้วหนึ่งอัน
ควันสุยเลย
มาเอามาอันนึงคีบมาโลดอันใดก็ได้ หนีบมาเลยคีบว่าซ่าน
คือสีฮ้อนครับ
ฮ้อนแล้ว ต้องกินพวกมันเย็นเด้อมันจังแซ่บ
เมน
เอา เอา เอาอันนี้เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ไส้ปูด ไม่เป็นไร
ใส่โหดเลย
เอาปิดฝาไว้บัดนี้ ชุกแล้วละจ้ะหนึ่งอีกจังหน่อยก็ โอเคละ ไป ไปชิมบัดนี้
ที่ฮ้อนครับ
บรรยากาศยามแลงฮ้อนเด้
และฮ้อนโอ้ยลอยอ่องล่องกันอีกแล้วที่ลอยไปสายที่ลอยอ่องล่องกันอีกแล้วอ่องล่องอ่องเล้ง
ปาร์ตี้อีกแล้ว
เบียร์ลอยน้ำแข็ง
เบียร์สามมื้อเบียร์ลังหนึ่งสี่มื้อกินยังบ่เบิดอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อละขวดสองขวด
ไล่เลือดไล่ลม
ลายไว้อันตราย
อ่ะอันตรายนี่คืออะไร
มันสิเอาบ่อยู่
เอาไปอยู่
เอ้ยมันม่วนกันพี่น้องเหมือนเด่นนี่สามลังนึงหรือสามมือสี่มือยังกินบูเบิดอยู่นะมาเบิ่งไส้อะไรเอ่ย
กินดูเกี๊ยว
ใส่เดียวนี่เลยบ่
บ้ามันมีสองไส้อ๋อไส้เค็ม
อืม ใส่เค็ม
หรือถั่วเหลือง มันฮ้อนในเด้อ
ร้อน กินเย็นๆอันนี้แซ่บ
เออให้มันเซ็ตตัวเย็น
แมน เป่าแน่ฮ้อน
อืมไม่เหรอ
ห้าแทนเลย
แซ่บ
ฮะ
หอม ไอ้ได้กลิ่นพริกไทยนิดๆเนาะ
อืม
หอมแซ่บเย็นแล้วค่อยกินแล้วก็ค่อยคัดที่ห่อสวยๆส่วนมากก็สวยเบิดนั่นแหละจ้ะเอาไว้ไปทำบุญมื้ออื่นเช้า
มันถั่ว เนาะอะไรเนาะ
ไปใส่บาตรน้ำเพิ่น
มันไม่คาดติดเนาะเกลือเมื่อไหร่หาคนทำเหรอ
อืม
อืมคุณเนาะ <laughs> ใช้ใหม่
ทำท่าลี่อีก
เออทำทาลี่อีก
บ่ทันละ
โอ้ย นานๆเทศกาลจิบเบาๆบกลังนึ่งสี่มื้อเลยยังบ่เบิดอยู่เดียวนี่ยังวะ
ชิมเบาๆ
อยากได้อีกจักสองลังเด้เผื่อเมื่อนี่ก็สิ
เออ
จัดไปประตูเลี้ยง
เออมื้อแรงก็มีลำวงชาวบ้านอีกก็ไปม่วนน้ำเพิ่นอยู่ดอก
กินอันกินแท้บ่ล่ะบอกไป
หยอดให้ดูหันแซ่บอยู่บ่ไปชิมเบิ่ง
ไปม่วนกับแม่นไปทำบุญกับแม่นจ้ะเอา
หยอดน้ำส้มบอก
เบาหวานความดัน
ไป
ร่วมทำบุญ
ไขมัน
เขาเอิ้นว่าอหย่างนะเหมาเพลงเนาะแล้วก็เอาเงินถวายนั่นแหละ
น้ำเพิ่น เข้าวัด
มันคืองามแท้
เข้าวัดนั่นแหละทำบุญนำกันร้อยหนึ่งสองร้อยก็สมทบกันไป
น้ำส้มน้ำส้ม
สิบบาทสาบาทก็เพิ่นก็
สูตรใดอีกล่ะคือเจ้าก็สิว่าแล้วเนาะ
แล้วแต่ เพลงละยี่สิบบาทก็ได้ แล้วแต่เฮาเลย มันฮ้อน อืม
ไม่ไหม
กินขนมเทียนจิบกับเบียร์เบาๆ
จิบจิบจิบ
โอ้ยบ่แม่นน้ำส้มบ่พิษ
ชิมเบิ่งชิม
เลย
อืม
นิดเดียว
เลยเวลาแล้วตะเวนตกดินแล้ว
ชิมเบิ่งว่ามัน
แม่น
มีกลิ่นไหม ไม่ชอบกลิ่นหรือว่ากลัวเมาหรือว่าไม่ชอบรสชาติ
อ่ะบัดนี้สติ๊กก็ สิไปจิบน้ำส้มเบาๆคือกันจ้ะ <laughs> เอาลาพี่น้องเลยเนาะ
เอาครับ คลิปนี้กับฝากเพียงเท่านี้ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบอกเคนหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
ดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไปจิบน้ำส้มเบาๆ